สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาแปมระเบิด Official สวัสดีค่ะ
ไปนำหาเพิ่น ไป ก็อยากไปเต้นเอาของไปไว้บ่ทันนี่ก็เลยพ้อน้องก็เลยย่างกลับ
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้ อากาศร้อนไหมเมื่อกลางวัน เนี่ยพูดพูดมันก็ไม่ถามไม่ตอบแบบนี้ ดูสิดูสิห่วงแต่กางเกง เกงทำนั่งทับอะไรมา
รองพื้น
เราลงพื้น
รองพื้นติด
อืม
หวียังไงเขาสิออก อีหล่ามาแล้วเพิ่นบ่ ตกลงมาแล้วไปแม่เขาบ่ได้ปีนกำแพงบ่แม่
แม่มันเข้าได้ทางเดียวเด้ เนาะ มันเข้าได้แต่ป้องนี่เด้
อืม
มันมันจอดรถง่ายอยู่หม้องเนี่ยแต่ว่ามันบ่มีหูเขา อ้อมไปป้องพุ่นแม่นบ่
หาหม้องจอดค่ะพี่น้องค่ะ
นี่แม่เพิ่น
ถ่าอีหล่าพี่น้อง โอ้ยนี่ดิ
อยู่นี่ล่ะ
ดิฉันจะปีนกำแพงไปซะเลย คูเปอร์ก็มา แม่ปีนเลย
มาหาแม่ มาหาแม่
ผู้ อีหล่ามาแล้วค่ะพี่น้อง แต่ออกไปบ่ได้พวกหนูเนี่ยออกไปบ่ได้
ติดฟัง โอ้ย เจ๊บ่ได้ เข้าได้บ่น่ะ เข้าได้บ่
สำหรับผมนะ ถ้าชอบอีสานชอบแบบไปเที่ยว
อีหล่ามาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าบ่มีทาง
เข้าได้บ่น่ะ
กรุงเทพก็คือบ้าน คนละอย่าง
ทำอะไรน่ะไปยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ
เข้าไม่ได้เลย เข้าไม่ได้เลย เราต้องปีน เราต้องปีนรั้ว นี่ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องคะ หนูหาวิธีออกไปหาน้องอยู่ ชื่ออะไรเนี่ย แต่จะปีนหัว
นี่เหยียบนี่ เขาได้ เหยียบนี่ เออ
แม่บี แม่บี แม่บี
เอาไป
อีหล่ามาแล้วค่ะพี่น้อง แม่บี แม่ อีหล่ามาแล้ว อีหล่ามาแล้ว แม่มันปีนได้ อีหล่ามาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แม่ อีพ่อโจก็มาแล้ว สิมาบ่มาแม่
เฮ้ยมันไปอีหลี มันไปอีหลี ทั้งไหนด่ะ
แม่หน่อยมาแล้วค่ะ ปีนหัว ปีนหัวมาเลย สวัสดีค่ะ พี่แองจี้เราต้องปีนรั้ว
ปีนเลยแต่ว่าตอนนี้คือเราจะออก
เดินอ้อมต้องไกลอ่ะ
ไกลนะ ไกลมากเลย หน้าอยู่ทางนู้น
ถ้าปิดประตูทำไมอะ
เด็กหญิงไปไหนแล้ว
เดินอ้อมไปแล้ว เรา
เด็กหญิงเดินอ้อมไปแล้ว
ใช่
ตายแล้วแล้วที่ฉันปีนมาทำไม
ก็นั่นแหละเธอปีนมาทำไม
บอกแม่ก่อน แม่บีอย่าปีนมานะ เด็กหญิงเขาเดินไปแล้วเหรอคะแม่ เอาแล้วหนูออกมา หนูปีนออกมา ปีนเขาเข้าไปไหม พี่หนูฝากโทรศัพท์เนี่ยพี่ อุ๋ยเข้าไปข้างหน้า แต่หนูอยู่ข้างหลัง มาแล้วค่ะดิฉันมาแล้วค่ะดิ ไปหาน้องกันค่ะ ปีนบางอย่างคักพี่น้อง แต่ว่าน้องมาข้างหน้าบัดนี้ ป๊าดคนมาหลายแท้ ป๊าด เห็นอุ๋งอิ๋งบ่ เอ้า
เริ่มเข้าเริ่มงานจังโมง
นี่แหละเขาสิเริ่มบ่เด้
สิเริ่มละจี
เออ
นี่หนาวมาแล้วลงอย่าไปก่อน
เอา เขาบอกว่าอุ๋งอิ๋งเดินมาทางนี้แล้ว เอาเพิ่นขึ้นแนมเบิ่งเฮาคักแท้ ต้องไปพ้ออีหล่าก่อนเดะนี่ อุ้ยบ่ได้แท้อยู่พี่พี่น้องค่ะ เจอแล้ว มาแล้ว เจอแล้ว อุ้ย อุ้ยเข้าไม่ถึงตัวลูกพ่อ พ่อก็มาแล้วค่ะ
ต่อแถวนะคะนี่สดๆนะจ๊ะ
สดๆเลย คนเต็มอากลากเลย สวัสดีค่ะ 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 อุ๋งอิ๋งมาแล้ว อุ๋งอิ๋งมาแล้ว
อินเทอร์เน็ตยัง
อ้าบรรยากาศพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้แล้ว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 
มาแล้วค่ะอีหลามาแล้วค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศอุณาฟ้าคางแห้งค่ะพี่น้อง แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ หนูไปแต่งหน้าก่อนป๊าดไปมาซอยต่อแถวยาวแท้ ป๊าด ไปเจอกันค่ะ